โย่ทุกคน และนี่คืออีเวนต์ทาโก้ประจำสัปดาห์ที่แจกหนักมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพราะเขาจะแจกสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง ซึ่งจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปดีกว่าครับ โอ้น้องที่ตื่นเช้าได้คูณแปดนะทุกคนแต่แค่ห้านาทีนะ
หก
คูณแปดที่เหมือนคูณสี่อ่ะทุกคนคูณแปดห้านาทีไม่มีอะไรดีๆเลย
เฮ้ยเฮียมาสองบัฟแล้วอ่ะ
เปิดเลยวะเออเปิดเลยดีกว่าเอาเลย
ถามจริงเฮียเราจะเริ่มดึงเลยเหรอ
อ๋อแต่ว่ามันสอง buff แล้วนะถ้าดึงตั้งแต่ต้นเกมโอกาส
เอาไง
buff ติดก็จะเยอะขึ้นเออทุกคนตอนนี้ ทุกคนตอนนี้พี่จะทำ buff ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ
อุ้ยมีอยู่แล้วบัฟหนึ่งด้วยเจ็ดสิบเอ็ม
สวย โอ้
เฮียทั้งหนึ่ง
โหแล้วไม่ได้ดึงกันนานด้วยดิทุกคนเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ buff โอเคทุกคนแซมมี่เหมือนอีเวนต์น่าจะใกล้เริ่มมานะทุกคนใครยังไม่เข้าเข้าด้วยนะ
อุ้ย เฮียถ้าแซมมี่ดีดนิ้วอ่ะ
เออว่ะ
ไอ้เฮีย
มึงกดกลางกลางกลางเลยดิ
ลืมเลยแซม เออหรือว่าเราดึงกลางๆมันจะทันว่าแซมมี่แม่ง
กลางกลางเลยเงินเราเยอะ เงินเราเยอะเลยนะทัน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 
ดีด
มาแล้วทุกคนอีเวนต์เริ่มแล้วนะ
อิสเลนิทาโกมา
ผมไม่ทำแล้วอีวงอีเวนต์นะ
ไออีเวนต์ยัดแซมมี่นี่ใครจะทำก็ทำนะทุกคนแม่งไม่คุ้มเลย
ใช่
ได้แต่หมู
จริง ใครจะทำก็ทำเลยนะทุกคนพี่ทำมาแบบหลายรอบแล้วพี่ไม่เคยได้อะไรดีๆเลยจากไออีเวนต์นะ
เซฟเลย
มาแล้วเวฟหมูทาโก้ชัวร์ เฮ้ย lucky block ว่ะ
ปึ้มโอ้ยกล่องว่ะ
เว็บอะไรเนี่ยแล้วทำไม lucky block มาเพียบเลยอ่ะ
ไม่รู้เฮียกูกดซื้อไปแล้วใครซื้อ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค
วีหมู
โอ้ยทุกคนแจกแจกแจกกล่องเยอะมากแล้วเนี่ยนี่เพิ่งเริ่มเองนะ พี่ได้มาหลายกล่องมากแล้วอะ แมงมุมมาแล้ว
แซมมี่
เว็บ
บัฟหน่อย
เฮ้ยแมงมุมติดง่ายอยู่นะ
ไหนวะ
หรือเปล่า
เดี๋ยว
ไอ้เว็บมึงเอาไอ้ตัวตัวตัวไก่มึงมามายืนใกล้ๆไหม
เดี๋ยวกูเอาตัวไก่เย็นตรงกลาง
เผื่อไว้ เออเฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
สวยสวยซื้อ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 
คนทุกคนติดแล้วร้อยสามเอ็ดทุกคนติดแล้วอุ้ย
โอ้ย
ติดแล้วหนึ่งวับ
ซื้อแล้วทุกคน โอ้แต่อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวยเฮ้ย
มาแล้ว ทุกคนดูกันวิจะได้กี่บัฟวันนี้ถึงขอแล้ว
สวยทุกคน
โอ้ยอุ้ยซื้อทันกูซื้อทันเดี๋ยวก่อนมาแล้วเหรอ
อุ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วช็อตมึงเมื่อกี้ช็อตมึงเมื่อกี้
อุ้ยสวยสวย โอ้โหแล้วเขาแล้วโดนกู ทุกคนสามบัฟแล้วร้อยเก้าสอง เอฟ แล้วทุกคนดูจะไปสุดเท่าไหร่ ขอแค่อย่าโดนอะไรก็พอตอนเนี้ยเดี๋ยวกูยืนหลบๆข้างบนดีกว่าเว็บนี่ ชิบหายแล้วเดี๋ยวโอ้ยเว็บเว็บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเว็บ
ฮะฮะ
ไอ้เหี้ยสายฟ้าฟาดลงจังหวะดีดีจัด
ไอ้
เฮ้ย snap time มาแล้ว
สแนปไทม์ชิบหายแล้วไอ้ทางมาใกล้ๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกดกด ทุกคนเขาจะดีดนิ้วแล้ว ทุกคน
คืออยากให้มันสแนปนะ
อุ้ยเว็บกดไปแล้ว
อ่า
ไอ้เว็บกูว่าโดน
โอ้โหโคตรนาน
ทุกคนบัฟกูโดนแน่เลย
โอ้โหไปแล
ไป้แล้วทุกคนโอ้โหไอ้เบื่อไอ้ดิดนิ้วแซมมี่ว่ะไม่
วโอ้โหแซมมี่
ไอ้นี่บอกแซมมี่มึงเปลี่ยนตัวให้เลยนะเนี่ยหลังสแนปเนี่ย
เฮ้ย มันแจกคาคือคาคอมเบลซีเนียนเหรอ
ฮะ
เฮีย
ใช่เหรอ
มันเดินออกมา คาเคคามันเดินออกมา
ไหน
เฮ้ยอันนี้ดวงหรืออะไรทุกคน
ไหนวะเอ้ยเอ้า
ทุกคนได้เหมือนกันปะทุกคนได้ไหมหรือ
เอามันแจกเหรอ
ยังไงหรือผมได้คนเดียว
ผมได้ เดี๋ยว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  ใช่เหรอแจกเหรอ ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ได้
ทุกคนได้ปะ
แจกโอเคทุกคนแจกจริงว่ะเอาแล้วกูนั่งทำบ๊อบกันตั้งนาน
โหแต่โหดจริงทุกคนใครได้คืนเนี้ยอิ่มแล้วตัวเดียว
ทุกคน คืนนี้ ใครอยู่พี่บอกเลยโหแล้วดู
ตัวเดียวอิ่มแล้ว
lucky box ดิเอ้ยมันแจกอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
เฮียบ้านกูจะเต็มแล้วแม่ ลัคกี้บอก
ทุกคนคือแบบไม่ไหววะ แจกเยอะจัดวันนี้
นี้ได้มาเล่น
พี่บอกเลยคืนนี้โคตรคุ้มทุกคนโอ้โหใครอยู่โคตรโชคดีเลยว่ะ ทุกคนใครอยู่แบบโชคดีมากอะ ทุกคนพี่บอกเลยวันนี้คุ้มจริง
เฮีย
ว่า
บ้านตัวไก่กูเต็มแล้วมันเดินเข้าไปแล้ว
ไอ้เว็บกูไม่ไหวกับมึงอะนะเว้ย
ไอ้เหี้ยบ้านเต็ม
มึงขายเลยเนี่ยตัวโง่ๆตรงเนี้ย
โอ้
เนี่ย
โห
ไอ้ตัวเนี่ยซื้อทำไมเนี่ย
โอ้
ฮะ
โห
บาเลริโน่ล็อบโบเนี่ยมึงซื้อทำไมเนี่ยถามหน่อยดิ
มันสองเอ็มเลยนะ
สอง เอ็ม กับสี่สิบ
โอ
เอ็มเอาอะไรฮะ
้ โอ้โห
ไม่ไหวแล้วนะเว้ย มึงกดขายทิ้งไปเลยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ แม่งโคตรหมื่นอ่ะแม่งแม่งแจกราคาเคอคาแล้วแบบแล้วมันก็เอาราคาเคอคามาใส่ตู้ต่อ
เออมันทำทำไมวะ ขอแจกผสมด้วยเหรอครับใช่ครับทุกคนแจกผสม
แจกผสมด้วยนะ
เหลือจะเชื่อ
ทุกคนแจกผสมด้วยนะแบบ โห แจกผสมอะ ถามจริงเหอะแซมมี่คิดอะไรอยู่
บอกเลยในกลุ่มนี่พรึบอะขายกันพรึบ
ขายกันพืบอะเนี่ยทุกคนดูดิพี่ดึงบ๊อบเนี่ยร้อยเก้าสิบสอง เอ็ม เนี่ย โอ้ใครพลาดพี่บอกเลยเสียดายจัดไม่รู้เขาจะแจกอย่างนี้อีกเมื่อไหร่นะทุกคนผสมคือเขาแบบโหไม่แทบไม่แจกเลยนะ
โหแต่ตั้งแต่ที่เราเล่นมาก็ไม่เคยเลยนะ เล่นทุกอีเวนต์ทุกคนพวกพี่ไม่เคยพลาดสักอีเวนต์เลยนะ
ใช่ ใช่หลังๆอะ
ตั้งแต่เล่นมา
ตั้งแต่เล่นมาพี่ไม่เคยได้พลาดสักอีเวนต์คือเขาไม่เคยแจกผสมเลยนะน้องชายเอาจริง โหแบบ อึ้งอยู่อะอยู่ๆจะแจกก็แจกผสมอะหรือว่าเขากดผิดวะ
เออเขากดผิดเพราะว่าเขาจะแบบให้ใส่ตู้ปะ
เออเออ เออเขาจะให้กดใส่ตู้แน่เลยพี่ว่าแล้วเขากดกด
เขาจะแบบ
spawn ออกมาเว้ยทุกคน
เออพี่พี่ว่าเขากดผิดแน่เลย
ใช่แน่เลย โอ้โหทุกคนพี่ว่าชัวร์ทุกคนเชื่อไหมเพราะว่าในตู้มันก็มีผสมตัวเนี้ย
แต่คือเขาแจกเสร็จแล้วเขาเอาใส่ตู้อะแต่ตอนนั้นเขาพิมพ์บอกว่าให้ไปคราฟเอา
เออทุกคนพี่ว่าแซมมี่กดผิดเหรอ มันแจกนะพี่ คือไอ้แจกอ่ะ พี่เข้าใจเว้ย แต่ว่ามันหมายถึงว่าปกติอ่ะ ถ้าเขาจะแจกเขาจะแบบชอบพิมพ์บิวไง รอบเนี้ยเขาแบบแจกแบบ แล้วเขาก็ไม่พิมพ์อะไรเลย เขารู้ตัวหรือเปล่าน่ะ
เขาแจกแล้วเขาก็เงียบไปเลย
เออ เขารู้ตัวว่าเขากดว่าเขาแจกหรือเปล่านะ
<chuckles>
ว่าเขากดผสมไปอ่ะ เดี๋ยวใช่ต้องดูใน Discord เดี๋ยวเขาอาจจะแบบมาบอกทีหลังว่าเออแบบอะไรอย่างนี้นะ เออแบบเขากดผิดเผลอแจกอะไรอย่างนี้อะไร
เออ
แต่ใครได้ไปก็อะไรนะอาจจะเดี๋ยวต้องรอดู แต่ตอนนี้
นูบินี่วิทไท
ฮะใช่นูบินี่เหรอ
เออ
มาอัปเดตไหน
แต่นี่มันจะทำไปทำไมวะ
<laughs> ไม่ซามี่กำลังจะบอกว่านูบินี่มันเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยมีใครสนใจหรือเปล่า
โหนี่ไง โอ้ ทุกคนนูบินี่
อะไร เฮ้ย ทุกคน ทุกคนนูบินี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหฟ้าโอ้โหมีมังกรด้วย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทุกคนโอ้โหแรงกว่าแรงกว่าทุกตัว แรงกว่าทุกตัวที่พี่หามา โอ้โห
เท่จัด โอ้โห ดูออร่าดิ เดี๋ยวถือได้ปะ
โอ้ยกูกดกดเลยก่อนกูกดก่อนเลยเว็บทำบัฟอีกได้ปะมันมันมันสุดยังอ่ะ
มันโอ้โหสุดแล้วมั้งเนี่ยเฮียกี่บัฟเนี่ย
โอ้แล้วเขาเขาแจกไอ้นี่อีกนะทุกคนเดี๋ยวแล้วมัน
โอ้แจกคาคือคาคือ
เอ้า แล้วมันไอ้นี่มา
เอ้า สแนปต่ออีก
ดีดนิ้วอีก
โอ้โห
เก้าอี้มา ใช่ทุกคนเก้าอี้มานะโอ้ทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ยแจกเยอะกว่าวันอัปเดตกว่าวันแบบไอ้นั่นอีกอะกว่าอีเวนต์ใหญ่อะเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยแซมมี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละตลาดแตกไหมเนี่ยติดรับมากมายราคาสิบสี่สิบเอ็ดต่อวิ <laughs> เฮ้ยแต่มันเท่มากอ่ะพี่บอกเลยใครมีนะโคตรแรอ่ะคือแบบเอาไว้ act ถ่ายได้เท่ได้เลยทุกคน เนี่ยคือทุกคนแอคถ่ายแบบหล่อๆได้เลยนะติด
จริง
buff มากมายสี่สิบเอ็ดวิแต่แบบแอคถ่ายแอคถ่ายเฟียวๆได้เลยทุกคนโอ้ W
W admin อะไรโอ้โห
ทุกคน W ไหม
W
W ไหม
W แล้วล่ะทุกคน ถ้ามันจะแจกอะไรมั่วซั่วขนาดนี้
โอ้โห ขายแล้วอุ้ยพี่พี่บอกเลยเก็บเก็บไว้ดีกว่านะทุกคน
คือ Secret
มันหายากอ่ะมันเท่อ่ะถามจริงทุกคนจะทำตัวติดบัฟอย่างนี้ได้ไหมอ่ะถ้าแบบเขาไม่แจกอ่ะอย่างเงี้ย
มันเท่นะ จริง ไอจะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทุกคน
อุบิเหตุนี่ไงเขาบอก เขาบอกว่าเขาพลาดนะ
พี่บอกแล้ว เขาบอกแล้วว่าเขาสปอนออกมาเป็นความผิดพลาดของเขานะทุกคน ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมพี่บอกแล้ว
เขาน่าจะกดเข้าตู้แต่เขากดผิดพี่ว่า
เขากดผิดนะทุกคน
แล้ว
<laughs> ทุกคนใครได้ก็ตามนั้นนะทุกคน
เขาแจกผสมเหรอใช่ครับเขาพลาดนะทุกคน
โอ้ย หวานเจี๊ยบทุกคน
ใครได้ก็หวานอ่ะ
โอ้พี่บอกเลยคนได้นี่นั่งยิ้มแฉ่งกันนะตอนนี้ยิ้มจนปากฉีกอะเอาบายพี่วันแซมมี่เขาไปอะทุกคน
ไปแล้วนะทุกคนน่าจะจบแล้ว
โอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงว่ะโอ้โหแต่คุ้มละวันนี้โคตรคุ้มคุ้มเกินคุ้มอ่ะทุกคนเอาง่ายแล้วคุ้มสุดตั้งแต่พี่เล่นอีเวนต์มา
โอ้โห
<laughs> ทุกคนมาแซมมี่อัปเดตล่าสุดแล้วนะ ก็คือแซมมี่บอกว่าเขาเขาเผลอ spawn ลาไอตัวผสมไปด้วยความผิดพลาด คนที่ถือคนที่ได้อะจะโดน nerf นะทุกคน คนที่ได้อะจะโดน nerf นะเขาจะเขาจะ
ใช่เหรอโอ้โห
nerf นะทุกคน
ถ้าเขา nerf ตัว สองร้อย เอ็ม เหรอไอ้เหี้ย
เออ แล้วเขาจะรู้ได้ไม่
ตัวที่เขาคราฟมากับมืออะ
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนคือตัวที่เขาแจกตัวไหนคือคนที่ craft ถูกไหม
เออ ใช่ บางคนก็คราฟมารอนะ เหมือนพวกพี่เนี่ยก็คราฟมารอ
ใช่อย่างพี่ก็ craft มาตัวหนึ่ง
โอ้โห
โอเค
สอง เอ็ม เหลือ หนึ่งจุดแปด เอ็ม เอ้ยห้าสิบเอ็ม
ใช่เหรอ
เฮีย
อ่าทุกคนเดี๋ยวจะลองดูว่าจะโดนไหมเนี่ย ตัวไก่
ตัวคราฟนะทุกคนคราฟมาจากตู้ถ้าโดนก็โอ้โห
ตัว craft เดี๋ยวมาดูกันว่าโดนไหมโอ้ยทุกคนอดว่ะโอ้แต่อย่างน้อยก็แต่อย่างน้อยก็ถือว่าได้นะทุกคนช่างมันเถอะ อย่างน้อยถือว่าเราก็มีผสม แต่แค่มันโดน nerf เป็นเวอร์ชันโดน nerf นะทุกคน
อันละเฮียลองดูดิ
แต่ว่าก็ถืออย่างน้อยเขาก็แจกอ่ะทุกคน สมมุติว่าถ้าเขาไม่แจกก็ถือว่าอีเวนต์นี้ก็แจกเยอะอยู่ดีนะ
ก่อน
ถือว่าเขาก็แจกนะทุกคนไม่เป็นไรนะทุกคนอย่าไปคิดมาก อย่างน้อยก็เหมือนแจก secret ตัวหนึ่งอ่ะ
แล้วอารมณ์เหมือนแจกบัวทุกคนป่ะ
อืมอารมณ์เหมือนแจก secret ตัวหนึ่งอ่ะทุกคน อย่างน้อยก็ได้นะ เวฟโดน nerf ด้วยว่ะ
ใช่เหรอ
เหลือหกจุดหก
โอ้โห ตัวคราฟเองกับมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอก เดี๋ยวต้องไปเคลียร์แซมมี่ละ พี่ตัวตัวเอ้ยตัวที่พี่ craft ก็โดน nerf ด้วยนะทุกคน ไม่ไม่ใช่ละ เดี๋ยวดูใน Discord แป๊บ แต่เขาก็น่าจะ เดี๋ยวนะเขาน่าจะแก้ปัญหานี้ทีหลังแหละ เพราะว่าเขาน่าจะรู้อยู่ว่าถ้าเขา nerf อะมันโดนมันโดนหมดเลยนะ โดนทุกคนที่แบบ craft ด้วยนะทุกคน ประมาณนี้เลย
บ๊ายบาย
โอเคทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบายครับผม